สวัสดีค่ะวันนี้ทิพย์อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ทิพย์พามาดูเนื้อที่2ไร่3งาน16ตารางวานะคะอยู่เขตตำบลโคกกระเท่าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ที่แปลงนี้นะคะหน้ากว้างโดยประมาณตั้งแต่มุม กำแพงนะคะเรื่อยไปจนถึงเสาไฟฟ้านะคะมีสาธารณะ2ด้านนะคะรูปโฉนดเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้ากว้างโดยประมาณ80เมตรและลึกลงไปนะคะไฟฟ้าประปาหน้าที่พร้อมนะคะมีเพื่อนบ้านนะคะไม่เปี่ยวที่ยืนอยู่หน้าแปลงนะคะด้านซ้ายมือก็คือมีถนนวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ด้านขวามือสามารถวิ่งลงไป ถึงถนนสายหลักนะคะเส้น33นะคะจากถนนสายหลัก33ลงมาถึงหน้าแปลงโดยประมาณ200เมตรนะคะถึงหน้าแปลงที่ดินแปลงนี้ห่างจากปั๊มปตท.นะคะโดยประมาณ500เมตร เนื้อที่2ไร่3งาน16ตารางวานะคะขายยกแปลงอยู่ในราคา 3,600,000 บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 นะคะสามารถแอดไลน์ถามรายละเอียด สอบถามได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักผ่อนนะคะ เป็นที่สวยมากที่ดอนเป็นลักษณะต่ำกว่าถนนคอนกรีตโดยประมาณ50เซนนะคะ เนื้อที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ โดยประมาณ10กิโลนะคะ ห่างจากปั๊มปตท. 500เมตรนะคะ ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะคะใกล้โรงพยาบาลชุมชน ห่างโรงพยาบาลชุมชนโดยประมาณ500เมตรเช่นกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 นะคะขายยกแปลงนะคะเนื้อที่ทั้งหมด2ไร่3งาน16ตารางวานะคะขายยกแปลงในราคา3.6 ล้านนะคะ3,600,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด แอดไลน์ นัดดูได้ทุกวันนะคะ 0925816638 ทิปนะคะสวัสดีค่ะ